สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเต่านินจาครับในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง SSK TV วันนี้เรากลับมาสู่โหมดของเรื่องราวข่าวต่างๆนะของภูมิภาค ที่มีการส่งกันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะมีหลายเรื่องหลายราว หลังจากที่เราห่างหายไปนานพอสมควรอันเนื่องมาจาก การเดินสายการทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งก่อนเลือกตั้งและก็หลังเลือกตั้งนะ ในการสร้างความเข้าอกเข้าใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวรากหญ้านะฮะแล้วก็พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็เราได้เห็นนะ ปรากฏการณ์การเลือกตั้งในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่า พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มนะฮะที่ไปร่วมกับกลุ่มขบวนการที่จะต่อต้านเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะวิถีชีวิตของพวกท่านในแต่ละกลุ่มแต่ละชนเผ่าเนี่ย นะก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับนะจะบอกให้ฟัง เพราะท่านได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วต่อมาทางการไทยนี่ก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือ แม้แต่องค์กรต่างๆมูลนิธิต่างๆรวมทั้งเราด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องให้ได้สิทธิได้ ความเป็นคนไทย แต่สุดท้ายนะท่าแท้ของพวกท่านหลายคนหลายกลุ่ม ก็ แสดงออกนะด้วยการเข้าร่วมกับขบวนการที่จะล้มเจ้า นะนั่นก็ถือว่าพวกท่านทำตัวท่านเองนะท่านจะโทษใครไม่ได้เลยนะครับ และผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะ ทั้งจริงบ้างหลอกบ้างโกหกบ้างหลอกลวงบ้างนะฮะก็สนุกสนานกันไปก็ว่ากันนะเมื่อท่านเลือกเข้ามาแล้วท่านต้องการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น นะครับในส่วนของเราเนี่ยนะ เราก็จะเดินงานของเราในส่วนที่ยังค้างๆอยู่ ในส่วนที่ ยังรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ในกลุ่มขบวนการที่จะทำลายเจ้าทำลายชาติเราจะขอวางมือชั่วคราวนะฮะเพราะเราถือว่าท่านมีผู้นำของท่านเองแล้วนะเพราะฉะนั้นมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรก็ไป ประสานงานไปติดต่อขอความช่วยเหลือจาก คนที่ท่านไว้วางใจก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวข่าวนะฮะในหลายๆเรื่องนะครับ ที่เราจะมานำเสนอกันนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นข่าวจากจังหวัดมุกดาหารนะทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ นะในส่วนอื่นๆนั้นยังไม่มีแจ้งรายงานเข้ามานะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทาง ไปต่างจังหวัดนะไปเรื่องของ การกำจัด คนทุจริตคอร์รัปชันหรือคนฉ้อโกงหลอกลวงประชาชน นี่คือหน้าที่เรานะครับ ดังนั้นวันนี้มีเรื่องราวข่าวอะไรกันบ้างไปติดตามดูกันเลยครับ ข่าวแรกเราไปดูนะฮะ ที่จังหวัดมุกดาหารนะร้อย รอกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับสรพนะตรวจยึดจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้า 505,000 เม็ดโอ้ไม่น้อยเลยนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ โดยพันเอกกัญญาณัฐชัยโอชารองผบ.บก.ควบคุมที่ 1 ร3กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร้อย รบก.ควบคุมที่ 1กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากสายว่า มีการขนย้ายยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทย บริเวณตำบลน้ำกำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจึงสั่งการให้ ร้อยเอกธนโชติณนครผบ.ร้อย รบก.ควบคุมที่ 1กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจัดกำลังพล ร่วมกับสรพนะตข3ขกทกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีชปข6กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีชฟด3นฟด21หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ จังหวัดนครพนม วางแผนจัดกำลังออกซุ่มเฝ้าตรวจในพื้นที่ตำบลน้ำกำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม นะจนต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้พบเรือกีบหางยาว ติดเครื่องยนต์พร้อมบุคคลในเรือจำนวน2คนและตรวจสอบ ด้วยตาเปล่าเห็นวัตถุต้องสงสัยปกคลุมด้วยเสื่อหนึ่งผืนแล่น เรือมาจากทางเกาะดอน บ้านคับพวงตำบลน้ำกำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมายังบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง นะ ในพื้นที่บ้านน้ำกำใหม่พัฒนาหมู่ 18 ตำบลน้ำกำอำเภอ ธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวนะครับเพื่อที่จะขอทำการตรวจค้น แต่ปรากฏว่า ได้มีการ แล่นเรือออกนะฮะไปยังกลางแม่น้ำโขงทำทีว่าจะทำการประมงหาปลา เจ้าที่ชุดซุ่มจึงเข้าตรวจค้นตรวจสอบวัสดุดังกล่าว พบว่าเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งนะยาบ้าจึงทำการประสานกับทางหน่วย ตำรวจธาตุพนมนะ นำเรือออกไปจับกุมบุคคลต้องสงสัยดังกล่าวมายังที่เกิดเหตุ พร้อมตรวจสอบเบื้องต้นนะเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้านะจำนวน 505,000 เม็ดนะและได้ทราบชื่อผู้ต้องหาทั้งสองคนคือนาย มอสนะครับ และอีกคนหนึ่งก็คือนาย ดีแท็กนะ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวเพื่อที่จะสอบขยายผลต่อไปครับ ครับนั่นคือเรื่องราวข่าวจากจังหวัดนครพนมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะทีนี้เรากลับมาที่ จังหวัดมุกดาหารนะฮะ จังหวัดมุกดาหารได้ ถูกพายุนะฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนเสียหายกว่า 20 หลังคาเรือน นะทั้งนี้จากการรายงานของทีมงานผู้สื่อข่าวของเราจากจังหวัด มุกดาหารนะฮะท่านไกรสมุทรนามโพไซ ว่าได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนราษฎร2ตำบลประกอบด้วยตำบล ชะโนดตำบลบางไทรน้อยอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเสียหายกว่า 20 หลังคาเรือน ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วยชาวบ้าน เร่งออกให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะครับ นางวัชรินทร์เขียวศรีนะชาวบ้านบางไทรน้อยหมู่หนึ่งบอกว่าได้มีพายุหมุนมากับฝนและ ได้เข้าทางหน้าต่างทะลุหลังคาบ้านนะพายุพัดแรงมาก ตนเองได้เข้าไปหลบในห้องพายุแรงมากและน่ากลัวมากฟ้าร้องเปรี้ยงๆเลยนะฮะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ส่วนทางด้านนายสำเนียงใจสุขนะนายกเทศมนตรีคำชะโนด เปิดเผยว่าตำบลชะโนด บ้านตำบลชะโนดนะฮะไม่ใช่ตำบลคำชะโนดนะครับ บ้านเรือนราษฎรรับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน ในหมู่ 3 และหมู่ 4 ส่วนพืชผลทางการเกษตร ยังไม่มีความเสียหายเพราะยังไม่ถึงหน้าทำนา มีแต่สวนผลไม้เสียหายไม่มากนะและวันนี้ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กองช่าง ได้ออกซ่อมแซม บ้านเรือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลแก้ไขปัญหา ตามที่ ความเป็นจริงนะครับ ส่วนทางด้านนายไพบูลย์ทวีโคตรนายกอบต.บางไทรน้อยกล่าวว่าวันนี้ได้มาลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนในพื้นที่ทราบว่าเมื่อวานมีพายุ พัดบ้านเรือนราษฎรเสียหายได้แก่หมู่ 1 และหมู่ 9 จำนวน 11 หลังคาเรือนจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วย ผู้นำชุมชนนะมาซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนที่เสียหาย ส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเกิดเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้บ่อยๆ ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ระมัดระวัง ทางภาคเหนือเราก็ฟ้าร้องนะตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ที่ลำปางก็ไม่เห็นตกเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่า อุบัติเหตุนั้น เกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยเนี่ย นะหรือภัยพิบัติตามธรรมชาติเนี่ยนะฮะมันสามารถเกิดได้ตลอดเวลานะโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้านั่นเองครับ ข่าวต่อมาเรายังอยู่กันที่มุกดาหารนะฮะ ชาวบ้านเดินหน้าคัดค้านสร้างกังหันลมนะ ทั้งนี้จากกรณีที่ชาวบ้านแก้งนะแก๊ง บ้านโนนคำหมู่ 13 ตำบลบ้านป่าหลายคำป่าหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นหนังสือคัดค้านไม่เอาโครงการผลิตไฟฟ้า พลังงานลมนะเหตุไม่มีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และทับที่ทำกินของชาวบ้านตั้งแต่ปี 65 ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะ ล่าสุดนะฮะกรมป่าไม้ได้อนุญาตให้บริษัท 555 Green Energy นะจำกัดเข้าทำประโยชน์ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูแปลงที่ 2 ท้องที่ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารแห่งนี้ ตามกฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติเพื่อดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลม เนื้อที่ 221 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวา ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2596 นะครับ ด้านนายอดิศักดิ์ตุ้มอ่อนนะ ตัวแทนชาวบ้านแก๊ง บ้านโนนคำ หมู่ 13 เปิดเผยว่าพื้นที่เขตป่าสงวนถึง แม้จะร้องไปว่ามันทับที่ของราษฎรทางหน่วยงานราชการหรือผู้ประกอบการก็ยังปรับ เปลี่ยน ตอนนี้ประมาณ 4 ครั้งก็ยังทับที่ของเกษตรกรเหมือนเดิม พื้นที่ทับซ้อนของกรมป่าไม้ที่ไม่ใช้ประโยชน์และเห็นบอกว่า จะมีข้อผูกพันเรื่องกฎหมายพื้นที่ที่ขออนุญาตมีอยู่ในพื้นที่แจ้งความดำเนินคดีด้วยถ้าสมมติว่า รัฐอนุญาตแสดงว่าขบวนการที่พี่น้องถูกขับไล่หรือขับ ไล่คนจนออกจากพื้นที่นะเพื่อเอื้อให้กับบริษัทเอกชน เพื่อจะทำ ประโยชน์คิดว่ารัฐเองสองมาตรฐาน นโยบายทวงคืนผืนป่าแสดงว่าเอื้อในทุนชัดเจน และได้อนุญาตให้ในทุนแล้วแต่ขั้นตอนมันผิดตั้งแต่เริ่มต้น และได้ร้องไปยังขบวนการ ไปว่าขบวนการได้มามันไม่ครบถ้วนขบวนการก็อาจจะมีการส่อทุจริต <coughs> ขออภัยครับ หรือ ทำ กระบวนการไม่ถูกต้องนะในการยื่นขอโดยเฉพาะรายงานการตรวจสอบสภาพป่านะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางนายกแกสั่งให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องโครงการคทช.นะโครงการทวงคืนผืนป่าเนี่ย เขาบอกให้ตรวจยึดเฉพาะของนายทุนแต่เจ้าหน้าที่นั่นแหละครับที่ทำงานละหลวม นะแล้วก็ลามปามเลยเถิดไปรังแกเอาชาวบ้านที่อดอยากยากจน มีไปทั่วประเทศนะในภาคเหนือก็มี นี่แหละฮะคือการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ นะ ที่ทางรัฐบาลเองก็ไม่ค่อยจะกวดขันดูแลสักเท่าไหร่ มันจึงกลายเป็นปัญหา นะความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกระทั่งวันนี้แหละครับ อีกข่าวหนึ่งนะฮะ ทางทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจยึดไฟแช็กจำนวน
นี่ไม่มีนะ ส่งมาดู
12,000 อันนะ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของร้อยตรีพีรพันธ์ พานนท์ผบ.มว.ปล.ที่2ร้อยเวร รอกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการขนย้ายสินค้า ที่ยังไม่เสียภาษีเข้ามายังฝั่งไทยที่บริเวณบ้าน ว่านน้อยตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร นะจึงได้นำกำลังพลออกเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดตามพรบศุลกากร ครั้นเมื่อเวลา 4 นาฬิกานะฮะเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวได้พบเรือ ขนวัตถุต้องสงสัย ดับเครื่องยนต์และลอยเข้ามาบริเวณฝั่งแม่น้ำโขงห่างจากจุดเฝ้า ตรวจ 30 เมตร บริเวณตำบลว่านใหญ่นะฮะ แล้วก็เห็นมีชายนะ 6-7 คนเดินลงมาที่เรือและได้แบกกล่องขึ้นฝั่ง ไปจึงได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ <coughs> เพื่อขอเข้าตรวจสอบนะเมื่อกลุ่มชายดังกล่าวเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการ ถีบหัวเรือออกจากฝั่งและขับเรือข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวและกลุ่มบุคคลที่อยู่บน ฝั่งได้ทิ้งกล่องและอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีได้นะ เจ้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบกล่องดังกล่าวนะ บรรจุไฟแช็ก6กล่องจำนวน 12,000 อัน เจ้าที่จึงได้ทำการขนย้ายวัตถุดังกล่าว มาที่ฐานปฏิบัติการนะแล้วก็มีการตรวจสอบ ต่อจากนั้นก็มีการเก็บรักษาไว้และส่งมอบให้กับทาง เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรและเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะ การลักลอบก็มีอยู่ตลอดแล้วครับไม่ว่าที่ไหนเนาะ แก้ยากเหลือเกินปัญหานี้มันอยู่ที่ว่า เราจะกวดขันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับต้องทำงานให้หนักมากขึ้น นะทั้งผู้ว่าในอำเภอเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆนั้นเขาทำงานอย่างเต็มที่เราขอเป็นกำลังใจให้ครับ เราปิดข่าวกันที่ มุกดาหารเลยนะฮะ แม่ค้าตลาด อินโดจีนได้เฮ หลังได้งบประมาณมาสร้างต่อนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจากการเปิดเผยของนายวรยาน บุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเรียกประชุมหน่วยงานรับผิดชอบโครงการก่อสร้าง ซ่อมแซมโครงสร้างและปรับปรุงตลาดอินโดจีนมุกดาหารประกอบด้วยที่ทำการปกครองจังหวัด สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง สำนักงานจังหวัดเทศบาลมุกดาหารอบจ.มุกดาหารพร้อมด้วยผู้จัดการโครงการ ตัวแทนผู้รับจ้างจากบริษัทอัครกร ดีเวล็อปเมนต์จำกัดนะฮะ ซึ่งทางผู้ว่าได้แจ้งให้ทราบว่างบประมาณโครงการทั้งหมดที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จเป็นเงิน 94 ล้านบาทนั้น วันนี้ได้รับงบประมาณมาแล้วจำนวน22ล้านบาทเพื่อดำเนินการภายในปีงบประมาณ 2566 ส่วนที่เหลืออีก72ล้านบาทจะตั้งงบประมาณในปี 2567 พร้อมยืนยันว่าจะสามารถหางบประมาณมาดำเนินการให้แล้วเสร็จ พร้อมกำชับให้หน่วยงานดำเนินการ ให้บริหารจัดการโครงการให้เป็นไปตาม งวดงานงวดเงินและเป็นไปตามแผนนะแบบแผนให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเป็นข่าวกระจายออกไปชาวบ้าน ในตลาดอินโดจีนของจังหวัดมุกดาหารต่างก็ดีอกดีใจ นี่คือการทำงานของทางเจ้าหน้าที่รัฐ นะถ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดนะทำงานดีอย่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารทำเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ ก็จะมีความสุขความสบายแต่ที่มันมีปัญหากลายเป็นว่าไม่ว่าผู้ว่าไม่ว่ารองผู้ว่านะ ต่างทำงานกันโหลยโถ้ยนะในที่สุดปัญหามันก็ เป็นดังที่ปรากฏชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนเดิม นะดังนั้นกระทรวงมหาดไทยต้องทำงานให้หนักกว่านี้ นี่คือเสียงจากประชาชนครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะที่เรามานำเสนอข่าวภูมิภาค นะ ทาง SSK TV ในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงนะครับ และจากนี้ไปเราก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวข่าวนะจะมีการถ่ายทอดสด ทาง Facebook และก็มีการนำเสนอข่าวทาง TikTok นะรวมทั้ง ทาง YouTube นะ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะหลังจากที่เราได้กลับมานะ เดินงานอีกครั้ง ซึ่งในช่วงที่ หายไปเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่ วุ่นวายนะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองวุ่นวายมากเลยนะฮะ ความไม่เป็นปึกแผ่นความไม่เป็นงานความที่ไม่รับฟังเสียงจากประชาชนนะก็ทำให้พรรคการเมืองหลายพรรคอย่างที่เราเคยบอกนะครับ ไม่ว่าจะพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาตินะ ก็ไม่ได้สสตามเป้าเพราะอะไรฮะเพราะว่า คนที่มาดูแลคนที่มาควบคุมเนี่ยนะฮะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เคยฝากไปถึงลุงป้อม ฝากไปถึงลุงตู่แล้วแต่สองลุงนี้ไม่ฟังนะอย่างที่เคยบอกว่า พอเราทำงานให้ ผลงานเริ่มมีเริ่มดีก็เอาคนมาสวม พอสวมเสร็จปุ๊บนะ ทั้งสองท่านก็ทิ้งเราเหมือนหมาเลย สุดท้ายชิบหายอย่างที่เรา เคยพูดไว้ นะนี่คือการเมือง แต่อีกส่วนหนึ่งนะที่อยากจะปิดท้ายในวันนี้ก็คือว่า ถ้าการเมืองไทยมันวุ่นวายอย่างนี้นะโดยอ้างประชาธิปไตยไอ้คนอ้างประชาธิปไตยนะช่วยออกมาอธิบายหน่อยครับว่าประชาธิปไตยคืออะไร นะครับ นะถ้าท่านอ้างได้กระจ่างชัดเจนเนี่ยนะฮะเราจะสู้ฮกเลย เพราะในอเมริกาเองก็ ยังพูดไม่ได้ ยังอ้างไม่ได้เลยว่าประชาธิปไตยคืออะไร ถ้าประชาธิปไตยคือสิ่งที่ไปรุกรานชาวบ้านไปยุแยงตะแคงแหย่เขาฆ่ากันรบกัน นะแล้วตัวเองขายอาวุธมันไม่ใช่ประชาธิปไตย นะครับจะบอกให้ฟังเพราะงั้นอย่างโง่นะ ก็ถึงว่านะฮะ8 ปีของพลเอกประยุทธ์นะเสียดาย8 ปีที่มีอำนาจอยู่ในมือเต็มๆทำไมไม่กำจัดไอ้นักการเมืองพันกว่าคน นะเพื่อรักษาประเทศชาติและประชาชนอีก 50-60 ล้านคน นะนี่คือสิ่งที่สำคัญครับ แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ทำดังนั้นเนี่ยนะคนแค่พันกว่าคนมาสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติให้กับประชาชน ลามปามไปถึงเรื่องของการจะล้มเจ้า ถามว่าอย่างนี้ คือเป็นสิ่งที่ต้องการของใคร นะใครก็ได้ช่วยตอบผมหน่อยครับ